สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมEP นี้ก็เป็น EP ที่ 36 แล้วนะพี่นะEP ที่ 36ครับผม มีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผม องค์ละ 200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ แต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line นี่เป็น POPCORN 2533 นะ หรือว่าจะแอดทางเบอร์โทรก็ได้เหมือนกันเลยครับผมทั้ง 2 ช่องทางครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนครับผมรายการที่ 1ครับผมนี่พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนออกวัดอาวุธนะพี่นะ ปี 2553ครับผมนี่องค์นี้รายการที่ 1ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมหมายเลข1ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนครับผมนี่หมายเลข2รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนหมายเลข2ครับผม นี่ครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนปี47ครับผม นี่ หมายเลข2ครับผมองค์นี้200 บาทครับผมหมายเลข2ต่อไปเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหมายเลข3น่าจะเป็นทางหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หล่อพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะ นี่ แต่ด้านหลังนี้จะไม่มียันนะ นี่ครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข3ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติหมายเลข4สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติหมายเลข4ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข4ต่อไปเป็นกะลาแกะราหูเป็นพิมพ์เล็กครับผมหมายเลข5กะลาแกะราหู หมายเลข5ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข5ต่อไปเป็นหมายเลข6เป็นเหรียญจตุพรหลวงพ่อโสธร นี่ หมายเลข6เป็นเหรียญจตุพร หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ หมายเลข6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข7เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรครับผมเป็นรุ่น ไตรมาสนะวัดพิกุลทองครับผมปี2512เหรียญนี้หมายเลข7นี่ครับ เหรียญไตรมาส หลวงพ่อแพรครับผม นี่ครับปี2512ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลข7ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยหมายเลข8ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย ปี2518นะพี่นะ นี่หมายเลข8ครับผม200 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข9นี่เหรียญนี้หมายเลข9เป็นรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายครับผม นี่ครับ แต่หูขาดนะเดี๋ยว นี่ตรงหูนี่เขาขาดนะนี่ครับ นี่ เป็นรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะพี่นะ นี่200 บาทครับผมหมายเลข9ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช นี่ หมายเลข10นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหมายเลข11นี่ข้างหลังนี่จะเป็นอกเรานะพี่นะนี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข11นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข11ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์หมายเลข12ครับผมนี่ อาจจะเป็นกระทรวงกลาโหมนะพี่นะปี2550ครับผมนี่ เหรียญนี้หมายเลข12นะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะพี่นะนี่ ครับปี2550ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นเหรียญเมตตาหลวงพ่อคูณหมายเลข13เป็นปี2555นะครับ นี่ เลขโค้ดนะ513นะ นี่แล้วก็ต่อกรรมการนะเป็นเหรียญเมตตานะครับนี่ หลวงพ่อคูณนะครับผม วัดบ้านไร่ปี2555ครับผมนี่200 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม หมายเลข14เป็นเหรียญสมเด็จ พุทธจารย์โตครับผม ด้านหลังจะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นหมายเลข15เป็นนางกวักหลวงปู่เผือกครับผม นี่ นางกวักหลวงปู่เผือกหมายเลข15ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลข15ต่อไปเป็นหมายเลข16ก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่นะนี่ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อปานวัดบางเฮียครับผม นี่ของด่านสมุทรปราการนะพี่นะ นี่ องค์นี้หมายเลข16นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรีนะพี่นะ นี่ เหรียญยืนหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรีครับผม นี่ครับ นี่หมายเลข17ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข18จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นรุ่น ทำบุญวันเกิดนะวัดช่องแคครับผม นี่ทำบุญวันเกิดวัดช่องแคนะครับ นี่เป็นพระเนื้อผงแบบนี้นะพี่นะ นี่ทำบุญวันเกิด วัดช่องแคครับผม200 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19นี่จะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำครับผม นี่ อันนี้แตกแต่กรอบข้างนอกนะพี่นะเพราะว่าเขาเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้ดูด้านหลังนี้นะ ยันลึกคมชัดนะพี่นะรุ่นบรรจุเจดีย์พุทธมณฑลนะครับนี่ พุทธมณฑลนะพี่นะ นี่ครับ นี่ เขาจะเรียกรุ่นอะไรรุ่น7รุ่นอะไรนะพี่นะผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ย แต่พระยังสภาพสมบูรณ์นะพี่นะแต่แค่กรอบข้างนอกเฉยๆนะนี่ครับเลี่ยมใช้งานจริงๆครับผม200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นหมายเลขที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาแต่ผมไม่ทราบปีนะแต่ลงยาเก่าเลยเนี่ยดูดิ ลงยาเก่าเลยนะเผื่อพี่ท่านใดรู้ปีนะครับผมเป็นเหรียญพิมพ์นี้นะเนี่ย วัดโสธร8 ริ้วนะครับเนี่ย เป็นเหรียญลงยาเก่าๆครับผม200 บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็นหมายเลขที่21จะเป็น หลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคลนะเพราะว่าด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนเจ้าพระคุณไพโรจน์นะวัดห้วยมงคลนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังนี่จะเป็นรูปเหมือนเจ้าพระคุณไพโรจน์วัดห้วยมงคลแน่นอนครับผมนี่200 บาทครับผมหมายเลขที่21ต่อไปเป็นหมายเลขที่22ก็จะเป็น เหรียญหล่อพระพุทธชินราช2หน้านี่เหรียญหล่อพระพุทธชินราช2หน้าหมายเลขที่22นี่ครับ เหรียญหล่อพระพุทธชินราช2หน้า นี่ หมายเลขที่22ครับผมนี่200บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นหมายเลขที่23จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผม นี่หมายเลขที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปี12ครับผม นะครับเป็นปี12แล้วพี่นะ200บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นหมายเลขที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปี16นี่หมายเลขที่24ครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปี2516ครับผม200บาทครับผมหมายเลขที่24ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวหมายเลขที่25นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหมายเลขที่25ครับผม นี่200บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นหมายเลขที่26ครับผม หมายเลขที่26นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่นะ ปี36นะครับนี่ เป็นปี36นะเหรียญนี้ หมายเลขที่26นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะ นี่ ด้านหลังนี้จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับนี่ เป็นปี2536นะ นี่ครับ นี่ครับ200บาทครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับผมนี่ รายการที่26ครับผม200บาท ต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นาคปกนะ รายการที่27ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ พิมพ์นาคปกครับผม นี่200บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นรายการที่28จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะวัด ฉลองครับผมหลวงพ่อแช่มวัดฉลองรายการที่28นี่ รายการที่28ครับผม นี่ครับ เนี่ยเป็นรุ่น105ปีนะพี่นะนี่ รายการที่28ครับผม 200 บาทครับผมรายการที่28นี่ รูปไข่ครึ่งองค์ชุบสีเหลืองนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อแช่มรุ่น105 ปี ต่อไปเป็นรายการที่29จะเป็น รูปหล่อ สมเด็จพุทธจารย์โตนะออกวัดอินนะครับนี่บางขุนพรหมกรุงเทพนะครับนี่ รูปหล่อองค์เล็กครับผมนี่ รายการที่29นะครับ รูปหล่อองค์เล็กครับผม นี่ครับ นี่ สมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมจะเป็นพระท่ากระดานรายการที่30วัดหมอเท่ากาญจนบุรี พระท่ากระดานวัดหมอเท่ากาญจนบุรีนะพี่นะ รายการที่30ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่30นะ นี่ครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ